ปู่ไพวงษ์พูดถึงสงกรานต์เตชะณรงค์ เรียกได้ว่าแห่เป็นห่วงและส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม เมื่อทราบข่าวว่าคุณสงกรานต์เตชะณรงค์เกิดอุบัติเหตุขณะขี่จักรยานทำให้คุณสงกรานต์เตชะณรงค์บาดเจ็บหนักถึงขั้นต้องเจาะคอเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว ทำเอาหลายๆคนเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสงกรานต์หลังได้ออกมาอัปเดตสตอรี่อินสตาแกรมแบบรัวๆ โดยทางด้านหนุ่มสงกรานต์เองก็ได้อยู่ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่านอน ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วัน และก่อนหน้านี้ทางด้านสงกรานต์เองก็ได้ออกมาโพสต์การ์ดที่ทางด้านลูกสาวน้องปีใหม่ส่งมาให้โดยภายในมีข้อความบอกว่า ขอให้คุณพ่อหายไวๆ สู้ๆและเป็นกำลังใจให้คุณพ่อ พร้อมกับวาดรูปให้คุณพ่อและอดีตภรรยาแอฟทักษอร ก็ได้ส่งข้อความหาอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยมีข้อความที่เขียนไว้ว่าหายเร็วๆนะคะแอฟ ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้อัปเดตอาการป่วยลูกชายสงกรานต์ผ่านรายการ A Pop Today โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้เล่าอาการป่วยของหนุ่มสงกรานต์ว่า เขาไปขี่จักรยานที่เขาใหญ่ พอเงยหน้าขึ้นมาเจอรถปิกอัพจอดอยู่ข้างทาง ถนนมันวนไปวนมา โค้งไปโค้งมาก็โดนท้ายเข้าเต็มๆเลยก็สลบไป ถ้าไม่แข็งแรงอาจจะถึงชีวิตเลย แต่พอดีเขาเป็นคนแข็งแรง ปีใหม่ส่งดอกไม้ส่งการ์ดมาให้ พออ่านจดหมายของลูกแล้วน้ำตาไหลเลย ส่วนสาเหตุที่ไม่เห็นแม้มาเยี่ยมนั้น เพราะตอนนี้ยังเยี่ยมไม่ได้ เพราะทางโรงพยาบาลเขายังห้ามเยี่ยมอยู่